สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราเกิดปัญหาในการปูกระเบื้องนะ เอฟ ซี คือมันเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชมทุกท่านนะ เนื่องด้วย ปูกระเบื้องทุกทีเนี่ย มันต้องใช้ระดับน้ำในการวัด ว่ามันตรงหรือว่าไม่ตรงเนาะ แต่ว่าปัญหาคือไม่มีระดับน้ำ นะผมก็เลยขอ ผมก็เลยต้องใช้วิธีนี้นะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะเอาให้ดู นี่นะฮะ ผมก็เลยจะเอาวิธีนี้ ยืมใน เอฟ ซี ยืมระดับน้ำของตัวปูกระเบื้อง ที่คุณจิมซื้อเอาไว้ให้เนาะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวปาดสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่นะ เอฟ ซี แต่ว่าเราปูกระเบื้องแผ่นเล็กนะ เราก็เลยยืม นี่ ยืมระดับน้ำนะครับของอันนี้นะมาใช้ก่อนแล้วค่อยเสียบไว้คืน นะครับ นี่อุปกรณ์ อุปกรณ์ของเรานะ เอฟ ซี ผมจะทำระดับน้ำขึ้นมาใช้เอง นะครับโดยการเอาเหล็ก ซีไลน์เนาะ เอาแผ่นซีไลน์มาตัดเอาแผ่นซีไลน์เข้าไปใส่วะ โอ้อยู่นู่น เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ เอฟ ซี นี่คือการทำระดับน้ำ
อืม
ซึ่งตัวนี้มันได้ฉากอยู่แล้วเนาะ
อืมอืม
เราแค่วางตัวนี้ใส่
วางอะไร
นี่ ตัวระดับน้ำ
โอ้
เพราะว่าเราเราไม่มี ไม่ได้ไปซื้อ ไม่ได้ซื้อติดไว้เลย
อืม
ตาทำไมเจ้าไม่เอาที่เป็นรูเป็นรูปะนะจะได้รู้นะ
นี่เนาะอันนี้คือการ
เป็นการ ดี ไอ วาย
ทำระดับซึ่งมันมันก็ตรงนะ
ตรงตรงได้ได้ได้พอได้
จะว่าตรงไหม เพราะว่ามันตรงอยู่นะ
พอได้ใช้กำแกมกำแกม
เฮ้ยใช้จริงเลยแหละ
เอากินแล้วมานั่งกินโต๊ะนะ
บ่
เราก็เอาจริงเลย
โอ้อ๋อ
เราไม่ได้เอาเล่นๆเนี่ยเนี่ย ของจริงเลยเนี่ยเนี่ย
แล้วก็ล้างถ้วยล้างจานให้แม่เขาหน่อยเนาะ
ครับเรามาดูการดัดแปลง
ดี ไอ วาย
เออ เรามีหูประหลอดตัวระดับน้ำนะครับ
เดี๋ยวค่อยซักผ้าแล้วก็ เดี๋ยวรออะไรเขาทำไอ้นั่นเสร็จ
แล้วก็งัดมาจากนะครับอุปกรณ์เครื่องเก่าเนาะ แล้วก็เอามาติด กับเหล็ก
ทำไมมันสั้นจังเลยทำไมทำไม แต่ว่ามันจะใช้งานได้จริงไหม
ได้ ตอนนี้ก็ติดกาวนะครับทำแบบ ขึ้นมาแบบฉับพลันทันด่วน
อันนี้คือการทำ หัวประหลอดหรือว่าระดับน้ำที่เรา
อ่า
ช่างเขาใช้กัน
อ่า
ฮะ ฮะ ฮะ
ได้ไหม
ฮะ เฮ้ยอ่ะ เฮ้ย
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ จริงๆเราต้องเอาแบบนี้เนาะ แต่ว่าแบบนี้มันเอ็นเนาะเราไม่รู้มันเอ็นหรือเปล่า
อืมอืมใช่อันนี้แหละ
โอ้มันเอ็นเนาะอย่างนี้อย่างนี้ถูกแล้วนี่
ใช่
เนาะเอาอย่างนี้มันไม่เอ็น เราก็จับเอาเนาะ
อืม
นี่พื้นนี่เกือบได้ระดับนี่ โอ้มันมันใช้ได้อยู่
อืม ใช้ได้นะ
อ่าใช้ได้ใช้ได้ บันไดคุณได้ระดับหรือเปล่า
ใช้ได้เลย
โอ้บันไดเอียง
<laughs> นะ กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คก่อนอันนี้มันได้ระดับเห็นเขาบอกว่ามันได้ระดับ เฮ้ยมันไม่ได้มันต้องมีอีกตัวหนึ่งข้างบน
ไหน
ไม่ได้เนาะเราวัดแบบนี้ไม่ได้ เออเราต้องวัดแนวนี้เนาะ
อันนี้ก็ได้นะ
หรือว่าแนวนี้
ได้หมดแล้ว
โอ้ประตูประตูบ้านผมมันไม่ได้ระดับเนาะ
อ่า
เออมันเอียงนิดนึงเนาะ
อย่างนิดนึงพอได้อยู่พอได้อยู่
เออ
เอออ๋อ
มาโดยเช็คเช็คเช็คความมาตรฐานของช่างโอ้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ
อ๋อ
แต่ก็ได้อยู่เนาะอยู่ตรงกลางอยู่
อ่า อ่า
อ่ะโอเค
สุดยอดเนาะ
ทำระดับใช้เอง
เป็นคนมีระดับ
อืม
เอง
นี่
อุ้ยสียังล่ะ
เป็นไรนกไรนก
โอ้เอา ทัดไรนกบ่
เออ
นี่
แต่ว่าก็ต้องขอเอ่อขอความ อนุเคราะห์จากเจ้านะ
ว่า
อ่าปูกระเบื้องช่วยหน่อย
เบื้อง
ถ้าเจ้าต่อไฟก็ไม่เป็นไร
อือฮึ
ถ้าเจ้าว่างก็ช่วยคอยปูกระเบื้องก็ดี
ปึ๊บ ปึ๊บนี่ใช้งานได้แล้วนี่ได้ได้นะ
นะได้อยู่เนาะ อืมนะก็มีระดับแล้วนะ เราต้องตีเส้นไหม
นะ ทำขึ้นมาสำหรับ
แคบๆนี่นะ
ตี
ฮะ
ตี
เรา
ตีตีมันจะดีเลย
ถ้าตีมันจะดีเนาะ
ตีแล้วก็เอาเชือกดึง
เอาเชือกเนาะ
ใช่ครับ เจ้าวัดกระเบื้องแล้วเจ้าก็วัดจากขอบมาหัวท้ายแล้วเจ้าก็ดึงเชือก
อืม นี่เลยบ่ชนนี่เลยบ่
ชนดิ
หัวท้ายเลยบ่
ใช่หัวท้ายเลย
ไม่
แล้วเจ้าก็ทำแนวมา
อืม อันนี้ก็เหมือนกันสี่เหลี่ยมเลย
เจ้าจะเอาแนวไหนก็ได้จะเอาแนวยาวนี่ก็ได้หรือเอาแนวนี้ก็ได้อืม
อืมเอาเอากี่แนว แนวเดียวบ่
เออแล้วมันก็มาเป็นแนวของมันแนวของมันแนวของมัน
อ่า เราแนวเดียวยิงไปแนวเดียวไม่ต้องสี่มุม
อืม อืม ใช่แต่ถ้าเราถ้าเราคิดว่าเราจะตัดเผื่อเนี่ยเราต้อง ปูข้างนอก
อืม อืม
ให้แผ่นเต็มก่อนข้างนอกนี่
อืม
ให้มันเต็มเต็มเต็มแผ่นใช่ไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่าถึงข้างในแล้ว
อืม
แผ่นมันเหลือมันเป็นเศษเราตัดข้างในมันก็จะไม่น่าเกลียด
อืม อืม
อ่าเพราะตอนนี้
แล้วถ้าเราจะปูในปูจากนี้เปล่า
เออจากนี้ไปก่อนอ่า
จากนี้ไปก่อน ไปโน่น
อ่า
อืม
มันจะได้แบบเต็มแผ่นไปเลยเต็มแผ่นเต็มแผ่นข้างใน
เอา แล้วเรา
อาจจะไม่พอดี
แล้วเราจะเดินยังไงอะทีนี้ตรงนี้ มัน
เดี๋ยวมันก็ปูไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยมันก็เดินไปเรื่อยแห้งไปเรื่อยอืม
อ๋อ โอ้มันมันนิดเดียวนะพื้นที่มันนิดเดียวน่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะปูนี่
อืมอืม
มันจะไม่ทันแห้งเอานะ ผมเล่นจะเอาทรายสะเละเลยนะ
ไหน เรียบร้อยแล้วบอกผสม
<laughs> ผมเล่นผมเล่นเอาสูตรที่เร็วๆเลยนะ
โอ้เอา ไม่ใช่ใส่ปูนกาวแล้วเรียบร้อยใช่ไหม
ปูนกาวผมว่าจะโรยข้างหน้า ทำเป็นน้ำน้ำโรยเอา ให้มันยึด
เออโรยหน้าเอา
ฮะ
โรยหน้าเลย
เจ้าไม่ต้องไปผสมปูนกาวหรอกเจ้าเอาปูนกาวแล้วเจ้าเอานี่นี่โรยหน้าแล้วก็แปะ
ปูนกาวมันมีหน้าที่ยึดเกาะใช่ไหม ผมจะเอาปูนกาวโรยเอาน้ำปูนกาวนะโรยข้างข้างบนแล้วก็เอาแผ่นนี้วาง
แล้วก็แปะลง อืม
เฮ้ยเหรอ
อืม
อืม
เอาเอา
ไม่ต้องไปผสมกับอันนี้
อืมโอเค
มันมันหลายสูตรบางคนเขาก็ผสมกันนี่เลย
อืม
แต่ของผมเอาเฉพาะปูนกาวเน้นๆเลยข้างบน
อืมอืมอืมโอเค
เพราะว่ากลัวมันร่อนนะนะ
อืม
ถ้าปูนกาวเรามันก็ไม่ค่อยเยอะมันก็มีนิดเดียวนะก็เอา
อืมอืมอ่าโอเคโอเคตามนี้เลย
ยังไงจะว่าสูตรไหนดี
แล้วแต่แล้วแต่สูตรไหนก็ดีทั้งนั้นแหละ
ลองดู เออเอา
เราทำเอง อ่ะโอเคตอนนี้เราก็จะ
ตา
อืม
มานะครับปูกระเบื้องให้พี่น้องนะ
ตาเธอ เธอทำเหมือนเราบอกนะ
อ่ะ
เธอต้อง slope ลงนะถ้างั้น
ตอนนี้เขาก็ตกลงกันแล้วนะ
อืม
น้ำมันไม่ไหลนะ
ก็คือขนาดนี้ที่ที่ขออนุญาตฝากที่ไปที่นี้ครับ
อืม
นี่เธอต้อง slope ลงแบบนี้ให้น้ำมันไหลไปนู่นนะ
อ่ะโอเคนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็ลุยกันนะ ทำระดับน้ำใช้เองนะฮะ ก็ถือว่า ดี ไอ วาย พอได้อยู่ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ